สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมารับรถ Yamaha Super Tenere นะครับ ก็เลยถือโอกาสอัดคลิปเพื่อแชร์บรรยากาศให้เพื่อนๆดูว่าในวันรับรถของผมเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ขอให้ enjoy กับวิดีโอของผมครับ
มารับรถนะครับ มีเพื่อนมาด้วยหนึ่งคน เพื่อนอยากมาดู รถใหม่
จริงๆบอกบอสว่าให้เอาอะไรนะ R6 อะ
ที่ไหน ที่นี่
เออ นี่ R1M
นี่
เออรถเธอเอาไว้ไหน
นี่ครับ วันนี้มารับรถ Yamaha นะ
นี่คันบอส
Yamaha นี่ ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าจริงจังนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฝ้าย ก็ Yamaha ไง แต่ถ้าคำว่าฮานะภาษาญี่ปุ่นแปลว่า ตลก เฮ้ยวันนี้มารับรถแล้ว รถคันนี้นี่เอง ขอบคุณครับ คุณกฤษ น้องเขาสุดหล่อนะ ไม่ได้ซื้อกับน้องเขานะ แต่น้องเขา มาทำให้นะครับ คนนี้เป็นคนดังนะครับ
เฮ้ยไม่ดังขนาดนั้น
ผมเห็นเขามาก่อนนะ ถ้าณเดชน์ไม่เกิดก็
เฮ้ยผมก็ยังไม่เกิดครับผม
โอเค
มันเป็น เป็นร่างบน
อ๋ออันนี้เหรอ แต่ดอกแดงจะเป็นตัว master key ค่ะ ก็คือถ้าสมมติในกรณีที่พี่ทำดอกดำหาย พี่ก็มีดอกแดงกับรหัสโค้ดเนี่ยเอามาปั๊มได้
อ๋อ โอเค
แต่ดอกแดงอันเนี้ยพี่คือเก็บรักษาดีๆเลยนะคะ เพราะว่าสมมติพี่ทำดอกแดงหาย พี่มีตัวปั๊มละ ถ้าสมมติดอกดำหายอีก พี่ต้องเปลี่ยนกล่อง ECU มูลค่า 30,000 บาท ยังไม่รวมบ้องกุญแจนะคะ
ก็เหมือนดอกแดงเวสป้า
ที่ลูกค้าซื้อจะเป็นวันนี้นะคะ เลข PDI ที่นี้เนี่ยจะเป็นเลขmember card ค่ะพี่ในกรณีที่พี่เข้ามา service นะคะ พี่ได้ส่วนลด 5-10% Accessory Apparel Service ทุกอย่างนะคะ แต่จริงๆพี่ไม่ต้องพกบัตรก็ได้ค่ะ พี่แค่แจ้งชื่อเจ้าของรถก็พอแก๊สโซฮอล์95 ก็ได้เบนซิน 95 ก็ได้นะคะ วิธีการเปิดฝาถังน้ำมันก็คือถ้าสมมติลูกค้าไม่อยากให้หัวกุญแจเสียก็คือให้กดฝาถังนิดนึงแล้วบิดนะคะ การเติมน้ำมันก็คือเติมไม่เกินตรงเนี่ยค่ะ center ตรงนี้นะคะ วิธีการปิดก็คือบิดกุญแจกด นะคะ การล็อกคอมอเตอร์ไซค์คือเหมือนมอเตอร์ไซค์เล็กทั่วไปก็คือตอนนี้ ตำแหน่งของกุญแจอยู่ตรง off ใช่ไหมคะ ลูกค้าอยากล็อกคอลูกค้ากด ไปตรงคำว่าล็อกนะคะ ตอนนี้คือการล็อกคอละไม่สามารถขยับได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการเปิดไฟฉุกเฉินในตอนกลางคืนลูกค้าบิดไปตรงตัว P ค่ะ อันนี้ลูกค้าสามารถเปิดไฟฉุกเฉินได้
เหมือนซูซูกินะ
แบบนี้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ลูกค้าบิดกุญแจไปตรงตัว P นะคะที่ลูกค้าจอดไว้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าแบตจะหมดได้เนาะ ค่ะ หน้าจอค่ะ จะแสดงเป็นเวลานะคะรอบเครื่องความเร็วนะคะ ส่วนนี้จะเป็นเกียร์น้ำมันนะคะ อันนี้ traction control มีเป็นโหมดขับขี่นะคะ
อืม
แล้วก็
นี่กระพริบอยู่เลย5 ลิตรนี่ยังกระพริบอยู่หรือว่าต้องรถต้องตั้ง
ใช่ค่ะพี่
รถมันเอียงรถมันเอียง
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่เขาตั้งนาฬิกาให้ใหม่ด้วยเนาะ
มาดูตรงนี้ดีกว่า ได้ค่ะ
เหมือนต้นนั้น
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ trip F ก่อน trip F อันนี้คือ มันคือระยะทางที่ลูกค้าสามารถวิ่งได้ในขณะที่น้ำมันคงเหลือในถังนะคะ
เลนอืม
อ๋อสีเฟียว
อันนี้จะเป็นอุณหภูมิอากาศอุณหภูมิหม้อน้ำนะคะ แล้วก็ time trip คือการจับเวลานะคะ เป็นเวลาในการเดินทางของลูกค้านะคะ
อืม
แล้วก็ทริปอย่างที่2ก็คือการจับระยะทางจากที่1ไปที่1 สามารถ
อืม
reset ได้นะคะ ด้วยการกด reset ค้างเอาไว้แบบนี้นะคะ Audio ก็คือไมล์สะสมรวมมันยังไม่สามารถ reset ได้นะคะ Range อันนี้คือ ระยะทางที่ลูกค้าสามารถวิ่งได้นะคะที่น้ำมันใกล้จะหมดประมาณ 3.9 ลิตรนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เลยว่าลูกค้าสามารถวิ่งได้กี่โลน้ำมันจะหมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ อันนี้คืออัตราเฉลี่ยสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ อันนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ โอเค อันนี้คือบอกเกียร์ก็จะคือจะโชว์ตรงนี้นะคะ แล้วก็โหมดขับขี่ก็คือสามารถปรับได้2โหมดเป็นโหมด Touring กับโหมด Sport นะคะ Traction Control ก็คือ อันนี้ลูกค้ากดตรงนี้ ปรับได้2ระดับลูกค้าสามารถ
อ๋อ traction คือปรับที่ปุ่มนี้เลย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะลูกค้า
อันไหนคือมันทำงานเขาเรียกว่า sensitive กว่ากันนะครับ
Traction Control ระดับที่2เป็นระดับที่ประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะ
อ๋อ
สมมติว่ารถยังใหม่หรือฝนตกลูกค้าเลือกเป็น Traction 2 นะคะ แล้วก็โหมด Touring นะคะ สมมติว่าลูกค้าอยากแจ้งนิดนึงตรงทริป1ทริป2อะไรพวกนี้ลูกค้าอยาก reset ให้เป็น0โล ลูกค้ากดตรงคำว่า reset นะคะ มันจะขึ้นเป็น0นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาทดสอบไฟกันดีกว่า ไฟก็คือไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาก็คือกดตรงนี้นะพี่ กด
อืม อ่ะปิดจะดูให้เอาไม่เป็นไร
หน้าแล้วก็หลัง หลัง ติด
อืม โอเคก็ชัดเจน
ไฟเลี้ยวขวาค่ะ หลังติดไหมหลังติด
ถ่ายดู
เดี๋ยวลง YouTube ลง YouTube
ไฟฉุกเฉิน
ตอนนี้มีคนตามเยอะมาก
หน้าหลังติดนะคะ
2 คน
แล้วก็เดี๋ยวเรามาทดสอบแต่กัน ขออนุญาตบีบแตรนะ
ครับครับ
อุ้ย
นะคะ
แหม
<laughs> ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ มันจะมี ให้ปรับละเอียดกว่านั้นเอามาอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลัง เอาใหม่
โอ้โห <laughs> ความละเอียดนี่ขี้เกียจดูเลย
หน้าหลังอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ลูกค้าปรับเมนูตรงนี้ปกตินะคะแต่ถ้าลูกค้าต้องการปรับความละเอียดมากกว่านั้นลูกค้ากดตรงคำว่าเมนูค้างเอาไว้นะคะ อันนี้คือ แสดงพวก maintenance time trip unit การตั้งค่าต่างๆนะคะ
อ๋อ setting
ถ้า maintenance อันนี้คือลูกค้าสามารถตั้งได้ว่าเฮ้ยตอนนี้น้ำมันเครื่องเราหรืออาจจะเป็น ล้อหรือก็ได้ มันถึงระยะเวลาที่เราต้อง service ละ มันก็จะขึ้นมาให้ว่าลูกค้าวิ่งไปทั้งหมดกี่โลนะคะ เหมือนเป็นการเตือนความจำเฉยๆอะพี่ แล้วก็
อันนี้เราเซตใหม่เองได้
ได้ค่ะ
ไม่ต้องเข้าศูนย์ให้ศูนย์เซต
คือบางทีเหมือนว่าเราไป
ไม่ต้อง
ครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองเราจะตั้งไว้ว่า
อ๋
ใช
เออใช่
อ
่
เราไม่เอามา
อันนี้ก็จะเป็น time trip นะคะ ก็คือการจับเวลานะคะ
ครับ
ก็ ไปตามแนว unit อันนี้คือเป็นการปรับหน่วยค่ะพี่ คือพี่เลือกได้ว่าพี่จะให้เป็นกิโลหรือว่าเป็นไมล์นะคะ
ครับ
จะเป็นลิตรต่อ100กิโลหรือจะเป็นกิโลต่อ1ลิตร
อ่า อ่ะกิโลลิตรกิโลลิตร
กิโลลิตรนะ โอเค แล้วก็กดออก Display อันนี้คือพี่สามารถเลือกได้ว่าให้ อย่างเป็นตัว A trip เอ้ยไม่ให้ A temp อุณหภูมิอากาศคู่กับอะไรบ้าง
อื
คือบางทีพี่สะดวกว่าอยากให้
ม
audio มันคู่กับทริป1คู่กับทริป F อะไรเงี้ยค่ะพี่สะดวกในการดู
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็ brightness อันนี้คือความสว่างของหน้าจออันนี้พี่เลือกได้ว่าอยากให้สว่างมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะคะ โอเค clock อันนี้ก็คือการตั้งเวลา ตอนนี้นาฬิกากี่
สิบสิบ 20
10 โอเค โอเคอ๋อ reset คือการ reset การตั้งค่าจากโรงงานทั้งหมด สมมติว่าพี่ตั้งค่าแบบมั่วไปหมดละ
โอเค เป็น default
พี่อยากจะคืนค่าจากโรงงานพี่ก็กด reset นะคะ
อืม ครับ
โอเค แล้วก็ เราพูดถึงอะไรนะตรงนี้ค่ะพี่ จะอยู่ตรงนี้นะ เสียบกุญแจบิดยก
อืม
ขึ้นมาแบบนี้นะคะ
เก็บของได้ไหมครับ
เก็บของไม่ได้เลยค่ะ ได้แค่สมุดคู่มือใบเสร็จ
อ๋อ
นิดๆหน่อยๆค่ะพี่
กระเป๋าตังค์พวงกุญแจอะไรเงี้ย
อันนี้ก็จะมีหกเหลี่ยม ให้หนึ่งอันนะคะ
โอเค
แล้วก็ พี่สามารถปรับระดับเบาะได้นะคะ ดึงมาแบบนี้ สองฝั่ง อันนี้คือระดับที่สูงที่แอนตั้งให้นะคะ
ครับ
แล้วพี่ก็สามารถปรับได้อีก หนึ่งสองนะคะเลือกได้
อ๋อ
อย่างเบาะ low seat พี่ก็สามารถปรับข้างในนี้ได้อีกนะคะ
อืมก็เป็น low low แล้วก็ low สุด
low อีกอะไรอย่างนี้ <laughs>
อืมครับ อันนี้คือปรับเป็นสูง
เอาเป็นสูงหรือเป็นต่ำ
สูงสูงสูงสุด
สูงนะอันนี้สูง
โอเค
การดูลมยางก็คือดูได้ที่ตรงนี้เลยพี่ หน้า33หลัง36ถ้านั่งหนึ่งคนนะคะ แต่ถ้านั่งสองคนก็คือหน้า33หลัง42นะคะ
อืม
แบบนี้ แต่จริงๆอันนี้เราเติมเป็นค่ามาตรฐานให้พี่ตามนี้เลย
อ๋อนี่มีวันเดือนปีที่ผลิตด้วย 13 มิยอ
ถูกต้อง
วันออกรถนี่เราเติมเป็นเท่าไหร่3336
3336อันนี้คือที่เติมให้มาตรฐานนะคะ
โอเค
อย่างนี้ก็คือในนี้อันนี้คืออะไรปลั๊กสวิตช์ครับ
อันนี้ พี่แบงค์อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ อันนี้คืออะไรครับ
พี่แบงค์
อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวหัวปลั๊กครับที่ช่างเขาไว้เสียบเข้ากับคอม
อ๋อโอเคปลั๊ก service
อ๋อควรจะไม่ควรแกะออกเพราะว่าจะได้กันน้ำ
ห่อไว้ดีกว่าครับ
ขอไว้เดี๋ยว
โอเค
แต่นี้ก็มันก็มีนี่อีกตอนนั้นใต้นี้เปิดไม่ต้องเปิดอะไร
อันนี้มันไม่ต้องเปิดอะไรอยู่แล้วพี่ถ้าเปิดพี่ก็ใช้หกเหลี่ยมในการไขใน
อ๋อ พูด
เปิด
การเปิด
ถึง
เอเรจะเปิดแค่เบาะหน้า
เบาะหน้าอย่างเดียวพี่
มีเลื่อยพลาสติก
ใช
ครับ
แหย่เข้าไปใน่อลูมิเนียมอ่ะ
ใช่แอนยกแอนดึงใช่ไหมกลับกันถ้าพี่ใส่ก็ใส่ไป
ครับ
อ๋อใส่เบาะคือเสียบด้านหลังต่อ
แน่
มันต้องดังแกรก
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ลงสี ลงสี
อืม
<laughs> ทำไมไม่ลง
ไม่ค่อยได้ขายเทเนเร่ขายน้อย
ใช่พี่ถูกต้องรู้ได้ไง
อืม
การเปิดกล่องก็คือให้พี่อะค่ะ
ไม่เดี๋ยว
แบบที่แอนบอกไปตะกี้ก็คือปิด
เราช่วยเขา
อย่างนี้นะคะ
คนจะได้มาซื้อเยอะจะได้เป็นสังคมที่
ข้างในก็จะมีเป็น inner ค่ะพี่
active
inner ก็คือจะให้3 ใบนะคะ
inner อ๋อ
คือกับกล่องอะมี3กล่องแล้วก็ให้ inner 3 ใบนะคะ
inner แท้ accessory แท้
ใช่แท้เลยของยามาฮ่าเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่เดิมที่แอนให้ไปนะคะ
อะไรเดิมมันมาจากไหนอะ
เดี๋ยวถามให้พี่
ฐานกล่อง
อันนี้ก็คือ inner เหมือนกันนะพี่ก็คืออันนี้ไม่มีอะไรเนาะ
อ่า inner เหมือนกัน
ใส่เหมือนเดิมใช่
โอเค
อันนี้ก็
ดูด้วยข้างนี้
อันนี้ก็คือ inner เหมือนกันพี่3ใบ นะคะ
โอเค
ไม่มีอะไรละเนาะ
โอเคเดี๋ยว
อู้โทษได้โชว์
ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย inner เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ accessory แท้
ใช่ค่ะ
ครับ
แท้ทุกอย่างพี่
อืม เดี๋ยวจะได้ของแถมเขาก็ไม่ของแถมหรอกก็เสียเงินทั้งนั้น
<laughs> เงินพี่ทั้งนั้นค่ะพวกนี้ <laughs> ตัวฟูมันจะมีมาให้อยู่แล้ว โอเคแล้วก็
โทษนะช่วยหยิบ
ได้
กันแท้งเดิมให้หน่อย
ได้
เพราะว่า ตอนแรกคิดว่ามันไม่มีไง มันมีกันแท้งเดิมจริงๆของเดิมมีให้ด้วยนะ
อันนี้ อันแท้งเดิมนะคะ ใช่เพราะว่าของใหม่มันจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ
อ๋อนี่พลาสติกครับ
อ๋อ
ค่ะ
ของเดิมเป็นพลาสติกอย่างนี้
อันนี้ของเดิม
อ๋อก็ดูดีนะ
นี่ แต่ว่
สรุปว่ามันเนี่ยอีก work นะ
าพอซื้อถ้าซื้อตัวฟูก็จะได้ที่เป็นโลหะแบบนี้มันก็จะดูแข็งแรงกว่า
มัน
ก็จะมีเป็นเบาะ low seat ให้ด้วย
มีเบาะ low seat ให้ด้วย
ใช่ บอกให้เลย
ผมมีกล่องของขวัญให้กลับบ้านเหมือนเราได้ของขวัญด้วยนะ ตัวนี้ตัวธรรมดาก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มีมาให้
ตัวนี้ก็ไม่มี
ใช่
ตัว
พันมากเลย
ครับ
ลอง
โอเคเปิดไฟหน้าโชว์เปิดไฟ LED โชว์ให้เขาดูหน่อย ว่าถ้าเป็นตัวใหม่แล้วสปอตไลท์ที่เขาให้มาจะเป็น LED
ติดแล้วเหรอ
ติดแล้วติดแล้ว
อ๋อแต่ไฟหน้าต้องติดเครื่องก่อนถึงติดใช่ไหมครับ
ไฟหน้าใช่ค่ะติด
สัดส่วนของคนที่คล่อมอยู่นะครับ สูงประมาณ178หนักประมาณ100โล ก็พอได้นะพอได้ ก็ถือว่าตอบโจทย์คนตัวใหญ่นะจะได้ดูตัวไม่ใหญ่มาก ถ้าตัวใหญ่มาขี่สปอร์ตก็
โอเคนะมันไม่สูงนะเนี่ย
ไม่สูงไม่สูงนี่เบาะสูงสุดแล้วใช่ไหม
ถือว่าไม่สูง เออนี่รองเท้าธรรมดานะไม่สูง
นี่นั่งเต็มเท้าเลยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวหนักด้วย นี่อยู่ที่ศูนย์มาจะเกือบชั่วโมงแล้ว
มันนะ
มันเก็บไม่ได้หรอ
ใช่ถ้าของซูซูกิมันออกอย่างเงี้ย
เวลาวิ่งมันจะ
นะ
แต่เงาเงาเงา
เออ
เอ้ยอันนี้อลูมิเนียมหรือพลาสติก
เขาบอกพลาสติก
ในใบรายการเขียนอลูมิเนียม
แต่ก็เหมือนอลูมิเนียมนะ
อลูมิเนียมอลูมิเนียมถ้าเสียงแบบนั้นเนี่ย เดี๋ยวดู
มันน่าจะเป็นอลูมิเนียมแบบบางๆ
อืมใช่แล้วก็มีพลาสติกข้างใน
เอาอ้วนใส่ได้ไหมย
ได้
อ้วนคือหมาเหรอ อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวหมาตาย
เขียนไปแล้ว เขียนไปแล้ว
ล้มตึม
เปลี่ยนคัน ล้มปุ๊บเปลี่ยนคัน อ๋อโอไม่คือ
Reserve จองแล้วอ๋อที่มี reserve
สติ๊กเกอร์ กันถังนี่ต้อง ติดตั้งจากศูนย์บริการยามาฮ่านะครับ อีกรอบอีกรอบเดี๋ยวขอถ่าย
อะไรนะ
อีกรอบอีกรอบ
พอแล้วอีกรอบหนึ่งเหรอ
อีกรอบ
ไงว่าอัน
พอแล้ว คอดำแล้ว โอ้บอสขี่ดีกว่าคันนั้นเยอะเลย
น่าอันน่าของที่มันเป็นของเราแล้วมันย่อมดีเสมอ
ใช่ ไอ้รถคันที่ลอง
เสียงพออยู่เสียงท่อเพราะกว่าเสียงเครื่องลองไปยืนข้างหลังดิ เสียงท่อมันเพราะกว่า
อ๋อนี่มีกันร้อนด้วยนะ
นะครับ
มีกันร้อนไง
กันร้อนนะครับ
กันร้อนไม่ให้กันร้อนเข้ามาในปี๊บ
อ๋อกันร้อนกันร้อน เพราะว่าเดี๋ยวแช่เบียร์ไว้
เดี๋ยวฉันไปดูถุง
โอเค
สำหรับเจ้า Yamaha Super Tenere 1200 คันนี้นะครับ ก็เป็น Big Bike คันที่ 5 ของผมแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะได้ใช้งานกันไปยาวๆนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ก็จะต้อง อย่างที่รู้กันครับ เจ็บตัวทุกครั้งนะครับ ขอบคุณทาง Yamaha ประเทศไทยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆ อย่างเดโมสัญจรนะครับทำให้ผมได้ลองรถหลายๆรุ่นนะครับ แล้วก็ได้เลือกรถที่ตอบโจทย์การใช้งานและตรงกับความต้องการของผมมากที่สุดนะครับ และก่อนที่ผมจะได้เลือกรถคันนี้นะครับ ผมได้ลองหลายรุ่นมากนะครับ ผมได้ลอง R6 นะครับ Tenere 700 Tracer 900 GT แล้วก็ลองเจ้าตัวนี้นะครับ Super Tenere 1200 นะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ขอโอกาสนี้แนะนำ ผู้ที่อยากจะเปลี่ยนรถหรือต้องการจะซื้อรถ Big Bike นะครับ ก็อยากให้ท่านเนี่ย ได้ไปลองรถก่อนนะครับ พยายามลองหลายๆรุ่นที่ท่านคิดว่าท่านอยากได้นะครับ ไปลองในลักษณะที่ ใกล้เคียงกับการใช้งานจริงนะครับ ท่านก็จะได้รถที่ ท่านจะสามารถใช้งานกันไปได้ยาวๆที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ท่านที่เลือกรถอยู่นะครับ ได้รถที่ถูกใจแล้วก็ใช้กันไปยาวๆเลยนะครับ โอกาสหน้าก็หวังว่าจะได้มารีวิวการใช้งานของเจ้ารถคันนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ